สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทย เราเริ่มต้นกันที่ลือหนักนะครับเบนจามินเจมส์เดวิสติดทัพทีมชาติไทยล่าแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ ถึงเวลาแล้วล่ะครับมันต้องถึงเวลาติดทีมชาติไทยสักทีเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษนะครับที่ตอนนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักอย่างสุด กำลังทำงานอย่างยอดเยี่ยมกับต้นสังกัดอุทัยธานี เอฟ ซี ล่าสุดเบนจามินเจมส์เดวิสแนวรุกทักษะเชิงสูงลูกครึ่งไทยอังกฤษที่กำลังเฝ้ารอโอกาสในการมีชื่อติดทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิอิเป็นครั้งแรก มีชื่ออยู่ในข่ายมาซาดะอิชิอิมีโอกาสดึงตัวเข้ามาแก้ปัญหาเกมรุกทัพช้างศึกยุคนิวเจนที่กำลังประสบปัญหาอยู่ณขณะนี้ ซึ่งเบนจามินเจมส์เดวิสนะครับแนวรุกลูกครึ่งไทยอังกฤษมีจุดเด่นเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่งตรงตามสเปคของอิชิอิต้องการ จะเข้ามาเป็นตัวขับเคลื่อนเกมให้กับทีมเสริมแกร่งเกมรุกทัพช้างศึกยุคนิวเจนเพื่อที่จะเอาแชมป์อาเซียนมิตซูบิชิเอเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ ในครั้งนี้ให้ได้โดยเบนเดวิสตัวรุกในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับกำลังเฝ้าโอกาสที่จะมีชื่อติดทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิอิโชว์ผลงานกับต้นสังกัดอุทัยธานี เอฟ ซี ได้อย่างคงเส้นคงวาอย่างต่อเนื่องเป็นตัวขับเคลื่อนเกมคนสำคัญของทีมซึ่งสถานการณ์ของเบนจามินเจมส์เดวิสคงไม่ต่างกับโจนาธานเข็มดีที่เฝ้ารอโอกาสมีชื่อติดทีมชาติไทยยุคมาซาดะอิชิอิอยู่นานพอสมควรสุดท้ายนะครับโจนาธานเข็มดีกลายเป็นแข้งแนวรับกดการของทีมณตอนนี้สำหรับทีมชาติไทยที่จะขาดไปไม่ได้แล้วส่วนเบนจามินเจมส์เดวิสอาจเป็นนักเตะในตำแหน่งตัวรุกเพลย์เมเกอร์ตัวทำเกมซึ่งทีมชาติไทยก็คงจะขาดไปไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ต้องรอลุ้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่านะครับช่วงอายุของเบนจามินเจมส์เดวิสนั้นกำลังดีเลยครับก็เป็นนักเตะที่ทำเกมรุกได้ดีนะครับในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับแต่ต้องติงอยู่เรื่องหนึ่งนะฮะนั่นก็คือการเล่นความเป็นทีมนะครับยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ตอนนี้น้องก็ปรับตัวดีมากขึ้นแล้วนะครับก็มี เล่นเป็นทีมมากขึ้นเพราะแต่ก่อนนะครับชอบเลี้ยงนะครับตะบี้ตะบันเลี้ยงไปนิดหนึ่งนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับฟอร์มกำลังดีเลยกับอุทัยธานี เอฟ ซี นะครับก็เป็นโอกาสของน้องที่จะได้พิสูจน์ฝีเท้านะครับก็ สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะครับเพราะเราต้องหาตัวแทนของชนาธิปสงกระสินให้ได้ไวที่สุดนะครับเพราะชนาธิปนั้นโรยลาแก่ลงไปทุกวันนะฮะ ด่วนจะเอาแชมป์จากไทยอินโดนีเซียส่งสามชื่อแข่งลูกครึ่งตัวเทพล่าแชมป์ เอ เอฟ เอฟ คัพ ความเคลื่อนไหวก่อนเกมการแข่งขันฟุตบอลอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ จะเปิดฉากขึ้นในระหว่างวันที่ แปด ธันวาคม ถึงวันที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ล่าสุดทัพการูด้าทีมชาติอินโดนีเซียของซินไตยังมีการปรับทัพครั้งใหญ่ส่งสามรายชื่อแข้งเทพลูกครึ่งยุโรปจากทีมชุดใหญ่คัดบอลโลกเอเชียเข้ามาร่วมการแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ หวังที่จะเบียดเอาแชมป์จากประเทศไทยในเดือนหน้านี้ โดยสื่อชื่อดังของอินโดนีเซียเปิดสามรายชื่อแข้งลูกครึ่งจากทีมดังยุโรปเพื่อที่จะเข้ามาคว้าแชมป์แรกมีดังนี้นะครับ รายแรกเป็นแดนจัสตินโฮเบิร์ตแนวรับจอมแข่งจากวูล์ฟแฮมป์ตันเวนเรอร์ทีมชั้นนำในพรีเมียร์ลีกรายที่สองคือราฟาเอลสติกิตส์แนวรุกตัวเก่งจากบลัสเซลโรดทีมแกร่งในออสเตรเลีย รายที่สามเป็นอีวานเจเนส เมฟิลด์ตัวเก่งจาก เอฟ ซี อูเทคทีมในลีกสูงสุดของฮอลแลนด์นะครับ ส่วนนักเตะลูกครึ่งรายอื่นๆของอินโดนีเซีย จะไม่สามารถเรียกตัวเข้าสู่ทีมได้เนื่องจากอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ไม่ตรงกับช่วงฟีฟ่าเดย์ นอกจากสามแข้งลูกครึ่งตัวเทพดังกล่าวแล้วซินตายังยังจะใช้อัสนาวีมังกูวลัม ปาราธมาฮาฮานโรนัลโดคลาเตและมาเชลโยเฟอร์ดินานด์เป็นขุมกำลังหลักในการล่าแชมป์จากไทยด้วยนะครับ สุดๆไปเลยนะฮะนักเตะโอนสัญชาตินะครับกูละเงิด ด่วนบอสฟานเผยโบ๊ทคำสิงแขนหักพัก สามถึงสี่ เดือน บอสใหญ่ทัพเรือพิฆาตกอและเผยแนวรุกดาวรุ่งแขนหักจากตอนซ้อมทำให้ต้องพัก สามถึงสี่ เดือนอัฟฟานยะยียูโซท่านประธานสโมสรนรายูไนเต็ดอัปเดตอาการบาดเจ็บของภูวรักษ์คำสิงห์ปีกดาวรุ่งของทีมแขนหักจากการฝึกซ้อม โดยทางบอสฟานได้เปิดเผยนะครับว่าโบ๊ทมีการบาดเจ็บการฝึกซ้อมหลังจากมีจังหวะกระโดดตีลังกายิงแต่ตอนลงมานั้นแขนกระแทกพื้นหักนะฮะโอ้โหตอนนี้เบื้องต้นมีการใส่เฝือกเรียบร้อยแล้วและน้องก็จะกลับไปฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่กรุงเทพน่าจะใช้เวลาพักฟื้นร่างกายประมาณ สามถึงสี่ เดือนครับ น้องยังมีสัญญาอยู่กับทีมไม่ได้ยกเลิกสัญญาแต่อย่างใดครับ สำหรับโปรแกรมการแข่งขันต่อไปของนรายูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับสงขลา เอฟ ซี นะครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น.ที่สนามกีฬาองค์กรบริหารส่วนจังหวัดนราธิวาสนะครับก็ซ้อมนะครับตีลังกายิงแขนลงพื้นหักซะเลยพัก สามถึงสี่ เดือนนะครับ เกิดอะไรขึ้นทีมชาติไทยตกบัลลังก์อาเซียนแทบจะทุกชุด วงการลูกหนังไทยนะครับ ฟุตบอลฟุตซอลตกบัลลังก์อาเซียนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยไม่ต้องรอทีมชาติไทยชุดใหญ่ลงแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ผลงานของทีมไทยทุกชุดในทัวร์นาเมนต์แมตช์ชิงแชมป์อาเซียนเป็นคำตอบได้เป็นอย่างดีฟุตบอลชาย ยู สิบเจ็ด ปีได้รองแชมป์แพ้จุดโทษออสเตรเลีย แปดเก้า ฟุตบอลชาย ยู ยี่สิบ ปี รองแชมป์แพ้อินโดนีเซีย หนึ่งศูนย์ ฟุตซอลชายจบอันดับที่สามอาเซียนตกรอบรองแพ้อินโดนีเซีย หนึ่งห้า ฟุตซอลหญิงรองแชมป์อาเซียนแพ้เวียดนาม สองหนึ่ง ซึ่งต่อย้ำผลงานฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่เปิดบ้านเสมอกับสปป.ลาว หนึ่งหนึ่ง ต้องยอมรับชาติในย่านอาเซียนนะครับมีความพยายามในการพัฒนาวงการฟุตบอลของตัวเองไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่ที่ทำให้ทีมชาติของพวกเขานั้นได้ประโยชน์สูงสุดขณะที่ทีมชาติไทยก็ยังก้าวข้ามอาเซียนไม่ได้เพราะยังหลงคิดว่าเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนมาโดยตลอดอีกทั้งสมาคมฟุตบอลยังให้ความสำคัญไม่เท่าเทียมกันในแต่ละทีมโฟกัสหลักอยู่ที่ฟุตบอลชายที่ได้รับการเอาดูแลใจใส่เป็นหลักยกตัวอย่างฟุตบอลชายครับบอลโลก สองพันยี่สิบหก ไปทั้งหมด หก นัดรับอัดฉีดไปทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านขณะที่ฟุตซอลชายชุดใหญ่ที่ไปชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสี่ ได้รับเงินอัดฉีดแค่ สองจุดห้า ล้านบาทหลังผ่านเข้ารอบ สิบหก ทีมส่วนทีมชุดเยาวชนหรือทีมหญิงไม่ต้องพูดถึงเอาแค่ใกล้เคียงชุดใหญ่อย่าง ยู ยี่สิบสาม ปีที่มีโปรแกรมเตรียมไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก รอบคัดเลือกก็หาทีมอุ่นเครื่องยังลำบากสอดคล้องนะฮะกับการพัฒนาระบบเยาวชนไม่น่าเชื่อประเทศไทยมีลีกเยาวชน ยู ยี่สิบสาม ปีเป็นครั้งแรกมีแค่แปดสโมสรขณะที่ไทยลีกมี สิบหก ทีมขณะที่ฟุตบอลระดับเยาวชนประเทศไทยเกณฑ์การแข่งขันไปคนละทิศคนละทางโค้ชงวนครับสุรชัยจตุพรพงศ์ บีจีไม่ทำบอลเยาวชนก็เพราะว่าได้ไม่คุ้มเสียอยากให้ยุดลีกกับกรมพละให้มันมีมาตรฐานไม่เปลี่ยนทุกปีบอลนักเรียนมัธยมกับมหาลัยในประเทศญี่ปุ่นมีเกณฑ์ระบบที่ชัดเจนทำอย่างยาวนานและจริงจังไม่เว้นแต่ฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ก็เจอปัญหาโปรแกรมฟุตบอลลีกทับซ้อนกับโปรแกรมทีมชาติเป็นมาอย่างยาวนานทำให้อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้เปรียบเสมือนเป็นรายการกู้หน้าให้กับสมาคมฟุตบอลไทยจากเดิมที่หวังป้องกันแชมป์แต่ตอนนี้ต้องโฟกัส การผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศให้ได้ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะครับ